สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีนมันตาออโต้คาร์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเสนอนะครับนำเสนอรถ ตระกูลนะครับเกียร์ MT นะครับของเราวันนี้นะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ VIOS นะครับผมปี 2010 นะครับ ย้ำว่าเป็นเกียร์ MT นะครับ นิ่งๆ เดิมๆ สวยๆ เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้รถคันนี้จะสวยแบบไหน นะครับผมมา อันนี้นะครับผมเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แต่งด้วยล้อนะครับ ล้อ SE นะครับ37นะครับ ยางซิ่งนะครับ รัดด้วยยาง 195 50 R15 นะครับผม สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ยางเบิกใหม่นะครับ ล้อเบิกใหม่เลยนะครับผม <coughs> แล้วก็ที่จับนะครับประตูเป็นโครเมียมนะครับผม4ด้านเลยนะครับผมเรามาดูรอบๆด้านเลยนะครับ เราจัดทรงสวยจัดทรงซิ่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ขับใช้งานตามท้องถนนได้อย่างสบายเลยนะครับ ทรงนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า ไปไวแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนนะสนใจต้องรีบมาจับมาจองได้เลยนะครับ ท้ายเดิมนะครับผมท้ายเดิมเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ได้ท่อใบหนึ่งเสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับ ตามสไตล์นะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ยังย้ำนะครับว่าเดิมทุกจุดนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผม เอี่ยมๆนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ภายในนะครับผมว่าเป็นยังไงใหม่ไหมนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้าสีดำ ใหม่ๆนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมเกียร์กระปุกซิ่งนะครับ เข้าชิดทุกเกียร์นะครับผม ภายในใหม่ถือว่าใหม่ใหม่มากๆเลยนะครับผมได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับรถคันนี้ ใช้งานยาวๆเลยนะครับผม เดิมทุกจุดใหม่กิ๊บ ทางร้านเรารับประกันหลังการขายทุกคันอยู่แล้วนะครับผม ไม่มีหมกเม็ดเลยนะครับผมเดี๋ยวผม เลขไมล์เดิมๆเลยนะครับ เลขไมล์เดิมๆเลย มีเลขไมล์เดิมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับฝากระโปรงนะครับมีสติกเกอร์มอก.อยู่เรียบร้อยนะครับทุกจุดนะครับผม เดิมสวยใหม่มากนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเรากล้าพูดเรากล้ารับประกันเลยนะครับเครื่องกิ๊บใช้งานยาวๆเลยนะครับผม ว่าทุกคนที่เคยดูรถนะครับผมว่ามองแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเดิมขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ข้างหลังฝากระโปรงกันนะครับผมท้ายกันนะครับ นี่นะครับ ล้ออะไหล่ครบนะครับเครื่องมือครบซีลเดิมจากโรงงานนะครับผม ครบทุกอย่างเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าคันนี้ได้ไปคุ้มมากนะครับสำหรับสายซิ่งนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาให้ทุกคนทราบนะครับว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม คันนี้นะครับ Vios นะครับผม ย้ำว่าเป็นปี 2010 นะครับเกียร์ MT นะครับผมราคาวันนี้นะครับผมเราตั้งแค่ 200,000 นะครับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่าจัดได้เต็มนะครับลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวไปเลยครับผมฟรีดาวนะครับย้ำว่าฟรีดาวเลยนะครับผมออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเข้ามาหาผมจบแน่นอนนะครับทุกอาการนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับรถ Vios คันนี้นะครับผมสีขาวเดิมทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมทางที่เราเผยแพร่ออกไปทางช่อง Facebook ออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับผมติดต่อมาได้หมดเลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของผมในวันนี้นะครับขอบคุณครับ